ค่ะ พบกับอาจารย์นันท์ Master Coach เอ็น แอล พี นะคะ ในศาสตร์การวิเคราะห์ลายมือ ลายมือของท่านผู้นี้ เอ่อ นิ้วหัวแม่มือเป็นแสดงว่าเป็นคนที่แข็ง เป็นคนที่ เอ่อ ควบคุมนิ้วทั้งสี่ได้หมดเลยนะคะ เป็นนิ้วพลังจิต จิตกล้าแข็ง แล้วก็เป็นคนที่รูปนิ้วยาว เป็นคนที่ใจบุญ เป็นคนที่มีอารมณ์ดีนะคะ แล้วก็นิ้วชี้สั้นกว่านิ้วนาง เป็นคนที่ยอมเสียเปรียบคนอื่น เป็นฝ่ายยอมนะคะ เป็นคนที่อารมณ์อร่วยนะคะ เป็นคนที่จิตใจดี ส่วนนิ้วก้อย อ่า เกินเส้นของนิ้วนาง แสดงว่าเป็นบุคคลที่มีกินมีใช้ เหลือกินเหลือใช้นะคะ มาดูลักษณะแต่ละเนินนะคะ บนฝ่ามือของบุคคลท่านนี้ เราเริ่มจากเส้นชีวิตก่อน กำเนิดก็จะเป็นเกาะเป็นลูกโซ่นะคะ แล้วก็ยาวมาถึงเนินเนปจูน ตรงจุดเริ่มระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยเป็น เป็นลักษณะเป็นลูกโซ่แบบนี้ แสดงว่าเด็กๆอ่ะ ค่อนข้างจะเลี้ยงยาก ถ้าไม่เลี้ยงยากก็เป็นคนที่ลำบากนะคะ แล้วก็เส้นชีวิต อ่า ยาวมาถึงเนินเนปจูน ก็เป็นคนที่มีชีวิต อ่า ยืนยาวนะคะ เส้นสมอง อ่า ยาวตรงนี้ แล้วก็มีรอยแยกนะคะ เป็นปากซ่อม แสดงว่าเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะ และมีเส้นใจค่ะ ใจลักษณะจะเป็นปากซ่อมเช่นกัน ก็เป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเช่นกัน แล้วก็เป็นบุคคลที่ใจดี เอ่อ ในเนิน ลักษณะเส้นในเนินอาทิตย์นะคะ มีเส้นการเงิน แสดงว่ามีรายได้มาหลายทาง แล้วก็มีสามเหลี่ยม ตรงเสา ตรงเนิน เนินเสานะคะ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าหลักฐานการเงินหรือการทำงานนั้น เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น มี รูป สามเหลี่ยม ตรงสมองก็แสดงว่าได้รับการพัฒนาเป็นคนที่เฉลียวฉลาดเป็นคนที่จำเก่งจำแม่นนะคะ และก็ ในเส้นชีวิตมีกากบาทบนเส้นชีวิตนี้แสดงว่ามีหนี้สิน มีหนี้สินพอหมดแล้วก็เริ่มใหม่หมดแล้วก็เริ่มใหม่นะคะ ลักษณะมีเส้นวาสนาขึ้นบนเส้นชีวิต แล้วก็มีเส้นแนบ ก็แสดงว่ามีโชคมีลาภ เส้น เส้นพุทธ ก็มีแนบสองเส้นก็แปลว่าเป็นคนที่มีโชคมีลาภนะคะเส้นพุทธแต่ว่ามัน ไม่ได้ต่อเนื่องนะคะขึ้นมาตรงนี้แสดงว่าเป็นบุคคลที่ค้าขายได้ดีนะคะเก่งทางการค้าขาย และมี เส้น เดินทางค่ะ มีเส้นเดินทางเราก็มีตรงนี้นะคะเป็นจุดแยกแล้วก็มี เอ่อเหมือนไฝนะคะเหมือนไฝเป็นสีดำๆเพราะนั้นการเดินทางก็ให้ระมัดระวัง ความปลอดภัยด้วย มีเส้น มันนี่ลาย ก็แสดงว่า มีเงินทองไหลมาเทมา ลักษณะของ เอ่อ ลายลายมือนะคะของบุคคลท่านนี้เป็นรูปตัว เอ็ม นะคะ ลักษณะอย่างนี้ค่ะ คือเป็น Lucky M แบบนี้นะคะ อ่ะเป็นคนที่มีสิทธิ์จับเงินล้าน แล้วก็เป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติ เป็นของตัวเองมีบ้านช่องเป็นของตนเองนะคะมีหลักทรัพย์ค่ะในเนินเนปจูนตรงนี้นะคะ มีลักษณะเป็นตีศูนย์นะคะเป็นเส้น ใจ เส้นใจเส้นที่สองนะคะที่ลอยมาตรงนี้นะคะอยู่ตรงกึ่งกลางอยู่ตรงเส้น อยู่ตรง เนินเสานะคะ เป็นตรีศูนย์ลอยมาแบบนี้นะคะ ลักษณะออกจาก เส้นนี้ค่ะ เส้นนี้ เป็นรอยแยกนะคะเป็นรอยแยกลักษณะเหมือนกับเป็นเป็นรูปปลาตะเพียนอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงที่ลาภอังคารแปลว่าเป็นคนที่ทำงานไม่หยุดไม่หย่อน เป็นคนที่ค่อนข้างจะลำบากในการทำธุรกิจทำงาน ไม่อยู่นิ่ง ทำงานอยู่ตลอดเวลา แต่ก็เป็นคนที่มีโชคมีลาภ ตรงลักษณะเป็นตรีศูลตรงนี้ก็คือเป็นคนที่ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จ ขอให้เจ้าของลายมือมีความสุข แล้วก็โชคดีนะฮะ มั่งคั่งร่ำรวย อาจารย์ขอจบการวิเคราะห์เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ